เพื่อนหน่อยเราช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยไหวไหวไหวเอาเพื่อนกลับไปหน่อยเพื่อนไปชุบกลับ
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยพี่เอาเพื่อนชูเพื่อนเยอะๆพี่ชูเพื่อนเยอะๆดิชูเพื่อนเยอะๆครับชูเพื่อนเยอะๆซาเวียชูเพื่อนพี่ชูเพื่อนเยอะๆครับชูเพื่อนพี่บนรถมันชุบ เล่นตรงกลางพี่เล่นตรงกลางนะ
ไอ้เหี้ยของคุยไอ้เหี้ยของคุยสัตว์มึงดันขึ้นไปบ้านมันคุยสิ่งนักบิดไอ้เหี้ยบิดเดิมมึงดันขึ้นไปบ้านมันมึงดันขึ้น
ไม่ ไปเลยสาวเบียร์เปิดไฟสูงสาวไฟสูงสาวไฟสูง เต้นต้นไว้สาวเบียร์เต้นต้นไว้เต้นต้นไว้
ตรงนี้มาตรงนี้บ้านเรา
ลงลงลงไม่ตกบ้านมันลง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 
ฝั่งนี้มาลงฝั่งนี้ DK
DK เสียงมันเงียบจังวะ
เงียบจังวะ
แล้วมันแผ่วแล้ว
เล่นตรงกลางเบียร์เล่นตรงกลาง กลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางดันขึ้นไปดันขึ้นไปกลับมาเล่นตรงกลาง ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ตรงกลางเล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลาง
ถอยมาก็ศพเขามา
ศพ
ใจเย็นใจเย็น
ศพเขามาศพมันกลับมาด้วยมันกลับมาด้วย
มึงไปมึงดันขึ้นไปเล่น
ดันขึ้นไปเล่นเลยครับดันขึ้นไปเล่นข้างหน้า ดันขึ้นไปเล่นข้างหน้าครับดันขึ้นไปเล่นข้างหน้า ปืน C8 บนรถ ปืน C8 บนรถปืน C8 อยู่บนรถนะ
มาเล่นตรงกลาง
ปืนอย่าลืมมาส่งอย่าลืมมาส่ง
เราเบียร์ชุบเพื่อนหน่อยเราเบียร์ ชุบเพื่อนหน่อยเราเบียร์ชุบเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยไหวไหวไหวเอาเพื่อนกลับไปหน่อยเพื่อนไปชุบกลับไปหน่อย
เล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกัน
ตาย
เล่นด้วยกันไว้
เก็บตัวชมหน่อยเขารีไฟ
ตรงกลางไปเลยครับ
เขารีไฟบ้านเราพี่
ตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
ตาย
เล่นตรงกลางให้มันมาเพื่อน
จะตาย
เล่นตรงกลาง เพื่อนหน่อย
ปิดตัวชุบเยอะๆพี่ ดันขึ้นมาชุบเพื่อนข้างหลังหน่อยพี่บอกไฟใหญ่ให้ดันมาชุบเพื่อนหน่อย
ไปชุบเพื่อนเยอะๆไปชุบเพื่อนเยอะ
ดันขึ้นไปไอเอสี่ดันขึ้นไปเอสี่ดันขึ้นไป
เยอะ
ดันมา
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยพี่เอาเพื่อน
ดันมาดันมาเพื่อนดันมาเพื่อนดันมาเพื่อนเตาเวีย ชุบมาชุบมายิงกันนะชุบมา
ชุบเพื่อนเยอะๆพี่ชุบเพื่อนเยอะๆดิชุบเพื่อนเยอะๆครับชุบเพื่อนเยอะๆซาเวียชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อนเยอะๆครับชุบเพื่อนเยอะ
เพื่อนมึงชุบเพื่อนมาไป
ๆไว้กินตัว
ช่วยกันเยอะๆ
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยเล่นตรงกลาง เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบ
เพราะว่า
ตอนนี้ตอนนี้ชกเพื่อนไหวดีมัน
กลับมาดู
หมดแล้วจะหมดแล้ว
มาแล้วพอเพื่อนพอเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนพอเพื่อนกูมาแล้ว
เล่นตรงกลาง จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ไอ้ฝั่งซ้ายมึงกลับมาเล่นตรงกลางฝั่งซ้ายมึงกลับมาเล่นตรงกลางมึงกลับมาเล่นตรงกลางตามกลับมาเล่นตรงกลาง
นัวเนียมากนัวเนียมากครับจังหวะนี้นัวเนียโคซองจัดเออกดกรอบด้วยทีนึง
เล่นตรงกลางคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
กลับไปเพื่อนตรงกลางกลับไปเพื่อนค่อยปิดตรงนี้
เอาบนไปไปข้างหลังอย่าไป
ตรงกลาง
ข้างหลังอย่าไปข้างหลังอย่าไปกลับมาข้างหน้า
ตีลุกมาตีลุกมา
ดันดันดัน
ไปต่อพี่ไปต่อไปต่อไปต่อ มันเอาเพื่อนไปชุบมันเอาเพื่อนไปชุบมันเอาเพื่อนไปชุบ
ยิงหน่อยบนรถยิงหน่อย
พี่บนรถมันชุบ เล่นตรงกลางพี่เล่นตรงกลางนะ
ไอ้เหี้ยคอกุยไอ้เหี้ยคอกุยบ้านมันหน่อยมึงดันขึ้นไปบ้านมันกุยสิ่งนักบิดไอ้เหี้ยบิดเดิมมึงดันขึ้นไปบ้านมันมึงดันขึ้นไปบ้านมันหน่อย
ดันขึ้นไปบ้านมันครับดันขึ้นไปบ้านมัน
มันชุบเยอะมันชุบเยอะ
ไปมันหน่อย
เอาตัวมันไปหน่อย
ขึ้นไปบ้านมันหน่อย
มึงอย่ามาดี ดันไปบ้านมันอย่าไปบ้านมันดันไปบ้านมันดันไปบ้านมันหน่อย มันขึ้นไปมันขึ้นไปมันขึ้นไปเล่นบ้านมัน เอาเพื่อนหน่อยตาเวียมึงเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยตาเวีย แล้วเป็นอะไรไอ้สัส แล้วเป็นอะไรมา
พี่มันรีอยู่ข้างหลังมานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
มือหลังคอนเทนเนอร์
ไอ้กูชมอยู่กูชมอยู่
พี่คุมะ
บูพี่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 
โง่
เฮ้ยมาช่วยตรงนี้หน่อยมาช่วย เฮ้ยมาช่วยตรงนี้หน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อยมาช่วยตรงนี้
อะไรวะ งงใจตัวเอง
โง่ไหมมึงสิโง่
เออมึงด่ากูใช่ไหมมึงเจอพี่คุมะ
เอ้ยชูบอตี้ก่อนเดี๋ยวชูบอตี้เอง
เมื่อกี้มันถีบอ่ะ จะบูทอ่ะเมื่อกี้
มันเอาศพมันเอาศพหลังข้าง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 หลัง
ไปเรียกเพื่อนพี่ไปเรียกเพื่อนไป
ไม่ได้มัน
ไปเรียกเพื่อน ขับรถตามไปพี่ก๊อฟขับรถตามไปพี่ขับรถตามไปขับรถตามไปก่อน มึงไปเข้ากลางไฟที่เขาไปกลางไฟแค่ตัวเดียวไม่มีเฮียอะไรเลย
ขอบคุณครับพี่ไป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 
ไหวไหม ไหวเปล่าไหวเปล่ามึงอย่ามาขอจบนะไอ้สัตว์ขอจบมากับตีพี่กู
เหี้ยเอาคุยทุกตัวเอาหลังหมดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจบ
ขอจบไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่จัด
ตังค์หน่อยครับพี่ผมขอตังค์เล่นหน่อยครับ
ไอ้โง่จัดไอ้โง่จัดไอ้กากีเลือน
ไอ้ของกู ไม่มีของกู
มึงวิ่งดิมึงวิ่งดิไอ้ลูกหมา
ไม่ต้องไปด่ามันไม่ต้องไปด่ามันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
โคตรนิ่มเลยว่ะดีเค
จับเป็นมือเลยจับเป็นมือเลย เฮ้ยไม่บัฟศพแล้วเฮ้ยไม่บัฟศพพอไม่บัฟศพ
ซ่อนไว้พี่ซ่อนไว้
ศพไปรวมศพไปรวม
ตัดเดี๋ยวผมตัดของไหมตัดของไหมพี่คือตัด AED เลยครับ
ฟังกู
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดเอาตีไม่ต้องตัด
โอเคครับ
ฟังเลิกบัฟเลิกบัฟศพใครไม่ทำอะไรมึงอุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือเลย
มือเราซ่อมรถอุ้มศพติด
แล้วมึงรีบ reset รถรีบ
เสียเกินไม่ได้เล่นเลยอู้
เฮ้ยมึงเอาไอ้ตัวมีวอมาดิเออตอนนั้นมีวอนะไอ้ลังโจร
แยกไหมใครแยกไหมเพื่อน
พี่ประมูลหลักไม่เอาตัวมีวอนะวอคาเท้าไว้แต่ว่า เอาตัวกูออกมาขึ้น
รีบซ่อมแล้วออก
เอาตบพี่หน่อยตบพี่หน่อย
ต้องให้ทำ
คนเดียวเหมือนกัน
กลับมาถือศพไปก่อนถือศพไปก่อน
ถือศพไว้
ถือศพไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปแยกถือศพไว้ถือศพไว้เอาดีอยู่ไหนอะเอาดีอยู่ไหนอะ
ไปตู้ล่างไหมครับไปตู้ล่างไหม
ไม่ต้องไปตรงนั้นเยอะแล้ว
โอเค
พี่ดูอยู่
ใครมีกล่องมั้งมีกล่อง
GDP 2หลุดบอกกูนะใครบอกกู
เอาที่มาตรง
หมอ
เปิดไฟเลยดิมารับหน่อย
GDP 2หลุดนะ
หมอหน้าโดนว่ะ
GDP 2หลุดนะ GDP 2หลุดขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมีศพเหลืออยู่ตรงรถเอ
ไอ้ศพมาศพมาไหนไหนไหน
โน่นเอเนี่ยศพเนี้ยเฮ้ยรถเราหลุด GDP 2หลุดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เห็นป้าไหมอ่ะ
ไปเอาคืน
ป้าหายป้าหาย
ไอ้แต่มึงโชคดีครับเพื่อนประตูหลุดอุ้มศพเพื่อนไปหรอ
ฟังเสียงไอ้แฮมเตรียมตัวห่อฟังเสียงไอ้แฮมฟังเสียงกูนะลงมาห่อ
แป๊บ
มีใครมีปะ
มีอันเดียว
ไม่
ขอคนนึงขอไม้คนนึงใช่ใช่ใช่หลุด
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงไป
ข้างหลัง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 
เอามาโอน
ข้างหลังมีอีกคน
ไม่เลิกนัวเลิกนัวฟังเสียงกูมึงเลิกนัวถือประจำศพรีบห่อแล้วออกพร้อมยังกูเป่าอะไร
อ้าวไม่มีถุง
มา
เป่าอะไร
ตรงพี่
เอาวิ่งไปเอาเร็ว
พี่เรียกผมเหรอ
เออตายเหรอเขาตายยัง
พี่แฮมถุง
ยืนทำอะไรเร็ว
ถุงหน่อย
เร็วเร็วกว่านี้เร็วเร็ว
ถุง76ถุงเลข76
ต้องรอแป๊บนึงต้องรอแป๊บนึง
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยห่อ
ฮอมฮอ
เออเนี่ยเอาจากเขามาก็ได้เลข76ครับ
วิ่งไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่ใช่
เฮ้ยมา
พี่สันมีกล่องวะซ่อมมาให้หน่อย
พี่แคทพี่แคท
ไปหอไหนไปหอไหนพี่ไปหอไหน
รถ
ไปห่อเลยแยกห่อเลย
เราหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ออกแล้วนะผมแยกออกแล้วนะ
รถเราปะเนี่ย
มันไหนรถเราหรือเปล่า
รถมันแหละ
วอฮออยู่ดิเอาปะใครเอาฮอวะ
ชุบชุบวอชุบแล้ว
มา
ไม่ต้องห่อวอนะครับไม่ต้องห่อวอนะ
คาตีนไหมตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องห่อวอนี่คือยังไงอ๋อที่เพราะว่าวออยู่ที่
พี่73อะไรอ่ะดูทะเบียนให้ดิ
ถือคาไว้ก่อนครับเพราะว่าถ้าสมมติวอรอดอ่ะมันจะไปตามช่วยเพื่อนมันจะได้สื่อสารกันยาก
จะถืออยู่4นะตอนเนี้ย
ดูข้างหลังแบบนึงได้ป่ะว่า
อ่ะไอ้ตรงซ้ายมือ ซ้ายมือขวามือ ไปข้างในตรงนั้นลึกเข้าไป ตรงเข้าไปตรงเข้าไปว่าได้ยัง
พี่
ไม่ห่อใช่ไหม
อะไรนะห่อ
สวยครับ
ใครบ้างอะ
พอไหมพอไหม เอ้ย พี่มีใครว่างมาตรงจีไหม
ต้อง
มีใครว่างมาตรงจีไหมขอคนมือว่างมาจีพี่แฮมหน่อย
เอ้ยว่างไหมไม่ว่างใช่ไหมโอเค
ว่างว่าง
เอ้ยขอว่างมาจีกูนะ
ขอกรุ๊ปใหญ่เยอะดีกว่า
นี่มาเอาศพหน่อย
น้ำหนีเยอะอยู่นะเว้ยตรงเนี้ยแต่มันก็ว่ายกลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมัน
หลักกินเหลือน้องไม่เกี่ยวน้องไม่ได้บัฟเลยไปเมื่อกี้ไก่จัดไม่ได้ทำอะไรเลย
ตำรวจตรงอู่นะมีฮอด้วย
แบบตุกมากเมื่อกี้ไม่เชิงตุกมากอะแต่เล่นได้อะแต่แบบว่า
มาถือศพเลย
น้องไปเล่นแยกกลุ่มไง
ไม่พี่มีศพอยู่ตะเคียน
ตายเลย
ใช่ปะ
มีฮอนะมีฮอนะตรงโพทองอ่ะ
มีของซ่อมกี่กล่อง
มีเจ็ดหามีเจ็ดเดี๋ยวต้องกินข้าว
กลับมาเอารถนะเว้ยแอม
อะไรนะ
ก็กลับมาแต่มันก็กลับมารถมันเอาควายแมนไปประมาณ1 2 3 5คนอ่ะ
ตรงนั้นไม่มี GTB ใช่ปะ
ไม่เห็นนะพี่
ไม่
อะควาแมน
เอาควายแมนไป5คนอ่ะ
ไอ้แดกอุ้มตัวมีวอลปะ
น่าจะมีมั้งมันมีเกาะมันมีเกาะด้วยอ่ะตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยมีวอล
โอเคครับโอเคครับพี่
บอกพี่ต๊อบด้วยว่าเคสมันเยอะ
ป้าตัวมีวอลห่อไปแล้วนะฮะเคสเยอะ
ไม่แต่หมออุ้มไปเลยก็ได้ผมว่าเคสมันเยอะอุ้มไปเลยก็ได้ เออหมอรถหลุดนี่ใช่ปะ
ใช่ครับ GTB 2
หมอบอกอย่าตอกย้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง
ไม่คือตอนนี้ล็อกเลยนะเว้ยแต่มันหายไปวะไม่รู้ว่า
หมอผมเข้าใจหมอผมเข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่มาหมอไม่เป็นไรแต่ไฟเราไหวไม่เป็นไรหมอ
เจอตัวหลุดมันเอาควายแมนอยู่เนี่ยเหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันเอาหมูปิ้งไปด้วยนะเดี๋ยวน่าจะอุ้มหมู
โอเคไม่เป็นไรพี่ให้มันอุ้มส่วนไปเพราะตอนนี้ตีอุ้มหลายคนมากเลยห่อเลย
อุ้มหรอมันไม่อุ้มหรอกเชื่อดิ
ตัววอลถ้าจะเกมอ่ะ report หน่อยนะฮะอย่าให้เขาได้รีง่ายอ่ะถ้าตัววอลจะเกมอ่ะ ตัววอลอยู่ที่ใครบ้าง
ผมวิ่งไปเหรอตอนแรกเห็น อุ้มเหมือน
กลุ่มใหญ่ รวมโรงพยาบาลในเมืองนะพี่
อยากรวมโรงพยาบาลในเมืองใช่ไหมถ้า
ใช่ใช่
ล่าในเมืองแล้วกันนะ
ไม่จะแยกรูดิจะแยกเป็นสองกลุ่มให้ดักในเมืองแล้วก็นอกเมืองด้วยแต่ตอนนี้รอรวมคนอยู่
ตอนออกมามีใครเช็คไอ้นี่ปะไอ้ลูกไอ้ท่อกลมๆซ้ายมือ ตรงข้างๆไฟอ่ะ
ไม่เห็น
เหมือน
เน้น
เหมือน
เคสอ่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะของเขาอ่ะอุ้มหมูปิ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไป
ไว้ตรงนั้น
มันโดนที่ออกไปแล้วนะ
ขับไปออกไปเลยเหรอ
เน้นเคสจริงๆ
ใช่โดนที่ออกไปแล้วผมไล่ไม่ได้
ใช่กลุ่มใหญ่ไง
โอเค
ถ้าเกิดต้องการให้ช่วยบอกเลยนะผมอยู่นอกเมืองนะ
ออตี้อยู่ตรงอุโมงค์ค่ายทหาร
ตัวผมมีตัววอลตัวหนึ่งนะ ให้อุ้มผมอุ้มคาตีนกันไว้อยู่
ตัววอลผมสอง
คาตีนคาตีนสองโอเค
ไม่ได้ขาตีนนะไม่ได้ขา
พี่รั้วติดมือผม
ไม่ได้เดี๋ยวตัววอลตัวนี้อุ้มคาตีนไว้ให้ ตอนนี้ดักโรงพยาบาลในเมืองอยู่นะ
ก็ติดมือพี่ทูไม่ต้องตอมอนะตัวบัง
หายแล้วหายแล้วพี่หายแล้วหายแล้ว